สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ บ่หวิดท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าจ้ะ เอาเจ้าเผือก เอาเจ้าเผือกออกมาล่ามจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันยังเช้าอยู่ พุ้น ท่ามกลางแสงตะเว็นสิขึ้นเด้อจ้ะเด้อ พุ้น ท้องฟ้าเพิ่นก็สวยงามแฮงขนาดเลย เป็นฟ้าลาย เพิ่นว่าฟ้าลายเห็ดบ่พี่น้อง เห็ดสิออกบ่ เห็ดบดออกบ่ คือเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ พุ้น แสงพระอาทิตย์ขึ้นใกล้สิสูงแล้วจ้ะนี่ อยู่กับท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะจ้ะ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่ เอาควายออกมาล่าม กอแก้วกับกอเงินจ้ะนี่ อยู่กับธรรมชาติล่ะจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ สิเอาไปผูกพุ้น ทั้งงานนาทั้งกอข้าวหลายๆ ช่วงนี้มันหม่องนี้เพิ่นก็อันนี้อยู่ดอก จับเอาเชือกเพิ่นก่อน ให้เพิ่นเล็มในนี้ก่อนจ้ะนี่ ลูกข้าว ผูกไว้ยามเช้า ก็แดด 2-3 โมงนี่ก็ได้เอาเข้าฮ่มแล้วจ้ะ เพราะควายมันฮ้อนแดดแต่เช้า คันเอาออกมาสวยเพิ่นก็อันนี้ติล่ะ เอาออกมาแต่เช้าๆ ผูกให้เพิ่นเล็มลูกข้าวเล็มหญ้าเนาะจ้ะเนาะ สวยมาเพราะว่าฮ้อนแดด มันบ่คืองัว งัวของผูกตากแดดหมดมื้อก็อยู่ได้นี่ มาพี้อีหล่ามาพี้ เดี๋ยวสิพาไปผูกหม่องมีอันนี้ล่ะ เอาไปล่ามไว้ ตอนนี้เพิ่นเล็มก่อน ให้เพิ่นเล็มลูกข้าวก่อน หญ้าก็บ่ค่อยกินเด้จ้ะ บ่ค่อยกินหญ้า เพราะว่าลูกช่วงนี้ลูกข้าวมันหลาย มาพี้ มาพี้ มา จิ้งเหลน จิ้งเหลน มาพี้ มาหากอเงินพี้ กอแก้วกอเงินพุ้นนะ มาพี้อีหล่าพี้มา ไปไปไป สิเอาไปผูกไป ไปล่ามพุ้น แสงตะเว็นก็จ้าเลยพี่น้องพุ้น จ้าแฮงแสงตะเว็น แสงตะเว็นขึ้นยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แจ่มขนาดเลย เอาควายออกมาผูกแต่เช้า เบิ่งแหน่ติละแดด มันสิพอ 3 โมงบ่ล่ะพี่น้อง มันสิแดดแก่ ควายสิบ่ได้กินหญ้าเด้นี่ มันสิฮ้อน มาพี้ มาพี้ มา เพิ่นไปจู๋จี๋กันละพุ้น มาแม่ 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 ไปทางพี้มา ไปล่ะ เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็คูนคูนคูนของเพิ่นอยู่ได้ล่ะ เบิ่งของกันละบัดนี้ เอาออก เอาออก เออ มาทางพี้ มาทางพี้ ไป เผือกสองเผือก ไปย่างอีหล่าย่าง เพิ่นยังเล็มลูกข้าว เพิ่นยังสิได้ม่อนนี่อยู่จ้ะ ลูกข้าวก็เกิดหลายๆ ให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาควายออกมาล่ามอยู่ท่งอยู่ท่านี่ล่ะ ธรรมชาติ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ